อย่างเอาเรื่อง
เวอร์มากอันเนี้ยเวอร์มาก
ของป่าแรน สมศักดิ์ศรีป่า ไม่เสียแรงที่เรียกว่าป่า
เออใหญ่มากเลย
เกินปุยมุยเยอะ
ก็คือทำแบบประหยัดสุดๆอ่ะ เป็นอีเฟซไม่ได้นะแน่นตึ๊บเลยนะตรงเนี้ย
เอ้ยไอเปียเขาเลเซอร์หมดเลยปะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเลเซอร์หมดเลย
เต็มทุกช่อง ไม่กูกูเต็มทุกช่องไม่มีไหนโหเลย กูบอกว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
เออ
ไม่ สุดท้ายใครตัด
อ่ะแล้วของใครอ่ะเนี่ยลังอ่ะ
ก็ของมันนี้เหมือนเดิมมาแหละ
อ๋อ อ๋ออันแมสใช่ไหม Yes เขาก็มองอะไรไม่เห็นเลย
โอเค
มองไม่เห็นหน้ามันเลยอ่ะ แสงไฟอันน้อยนิด เปล่าเร็ว
ขอคนตัดโมได้ไหม คนคนเลเดอร์ด้วย
ไม่
ขอคน
ไม่มีค่ะ
แต่งแฟนด้วยเฮีย แล้วได้กินด้วยกัน
เป่าไว้เถอะไม่เป็นไร
โอเค ข้าวก่อน เหมือนเนาะเหมือนกูเกิน เออพวกเรา ถือคู่กันนี่คือถ่ายรูป อ้าวนี่วันเกิดใครอ่ะวันเกิดกูอ่ะ
นะ
Happy birthday นะบีม เหมือนกันเกินนี่สัตว์
โอเคคู่แฝด
เหมือนกันเกิน มันเหมือนกูค่ะ ไม่ใช่กูเหมือนมัน
เออ
เกิดมาเหมือนกันอยู่ว่าเกิดมาเหมือนกัน
สุขสันต์วันเกิดนะบีม
สุขสันต์วันเกิดนะบีมขอบคุณ
กูจะเขียน
ขอบคุณนะ แม่
สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับ Vlog Week อีกเช่นเคยนะคะ ได้พูดเปิดคลิปสักที เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันจันทร์ก็คือเราเพิ่งมาถึงมอนะคะ แล้วก็เอาของมาลงนู่นนี่นั่นนะคะ เอาคอมเอาอะไรมาวางแล้วเราก็ตัดโมนะคะ ที่วางอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่นะคะ อาจจะเห็นแวบแวบหนึ่งอ่าเดี๋ยวแวบแวบให้ดู โอเคก็คืออันนี้นะคะเป็นโมเดลของเรานั่นเองตัดมาถึงตอนสายๆยังไม่ได้นอนเลยนะคะแล้วก็นอนไปได้งีบนึงอ่ะซึ่งนอนไม่หลับเลยแล้วก็ไปหาอะไรมากินนะคะเดี๋ยวก็จะเข้าไปทำงานต่อแล้ว สำหรับวันนี้นะคะก็ยังทำงานต่อเนื่องไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าวันนี้ได้ถ่ายคลิปไปหรือเปล่าหรือว่าคลิปที่ถ่ายมันหายไปนะคะแต่ว่าไม่มีคลิปที่เป็นวิดีโอเลยก็เลยไปดูดมาจากสตอรี่ ไอ จี ที่เอาลงไว้นะคะสภาพก็คือประมาณนี้เลยจ้า แล้วก็ยังนั่งทำงานลากยาวอยู่ที่เดิมนะคะตั้งแต่ตีสองจนถึงตอนนี้ก็คือหกโมงแล้วยังไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะคะโอเคสภาพก็คือฟ้าสว่างแล้วจ้าง่วงง่วง และตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มานั่งอยู่ตรงนี้แทน โอเค เดี๋ยวไปทำงานกันต่อเลย และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องส่งเพลทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำให้เสร็จแล้วก็ส่งไปให้ร้านปริ้นให้นะคะ โอเค อันนั้นก็คือโมเดลของเรานั่นเองได้แค่นี้เองนะ โอเค ตอนนี้ก็กำลัง save งานอยู่จ้า อ่า ตอนนี้ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เพลทมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูแล้วกันว่าของเราจะเป็นยังไง แต่ก็คือสภาพก็คือแบบว่าเอาแค่มีส่ง อันนี้ก็คือเพลทที่ร้านเอามาส่งนะคะ ก็สั่งไปร้านเดียวกัน แล้วก็ให้แก๊ปเอามาส่งให้นะ
สภาพแป้ง <laughs> เท่าไหร่จ๊ะ
มันทั้งหมดกี่คนไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
เยอะ นับคน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
สภาพขอบตาก็คือคนอดนอนมาอย่างหนักหน่วงมาก ตอนนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ มีคนอยู่เยอะมากเลย มีน้องๆด้วย
ป๊อกกี้
งานป่าน่ารัก
ป๊อกกี้ สวัสดี
ตายแล้วค่ะคุณน้อง
โอ้ยฝิ่นมันมืออาชีพ เจ๊ฟอง ยิ้ม
เออเก็บจะม้วนหรือจะกางไว้ ไม่ใช่มาม้วนเนี่ยเดี๋ยวเวลาเวลามาแผนใช่ป่ะ ต้องมานั่งตัดจะกางไว้อย่างนี้ก็ได้ไหม ผมว่าเอาเอาคว่ำลงอ่ะเอาคว่ำลงแล้วเดี๋ยวคนอื่นก็มาพัดต่อ
บีมหนึ่งบีมสอง
บีมหนึ่งและบีมสอง
อันนี้ยัง
ลากันไปด้วยสภาพหลังจากที่ส่งงานเสร็จนะคะ ก็เป็นแบบที่เห็นเลย เจอกันใหม่ vlog หน้าจ้า